มึงเห็นเนินข้างหน้านั่นไหม Surprise motherfucker
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เรื่องมันมีอยู่ว่า คืนวันหนึ่ง หลังจากที่ผมและสองเกลอชาวออฟฟิศเพิ่งเลิกงานกันมาเหนื่อยๆก็ได้ตัดสินใจหาเกม co-op เล่นร่วมกันก่อนจะแยกย้ายกันไปเข้านอน แล้วก็บังเอิญบังเอิญพวกเราก็ดันไปพบว่า Battlefield ห้า มีโหมด co-op ที่ชื่อว่า Combine Arms อยู่ด้วย อย่างนี้ต้องลองอย่างนี้ต้องลอง และเนื้อหาวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคืนวันนั้น ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่านี่อาจจะเป็นประสบการณ์การเล่น Battlefield ที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่เคยเล่นเกมซีรีส์นี้มาเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในคืนวันนั้นจะสนุกและเละตุ้มเป๊ะขนาดไหน ก็ไปดูกันเลยนะครับ Go เฮียแม่งเลียลายละ
อย่า
แต่อย่านะ อย่าเดินมาเช็คนะ
เอ้า
เอาโอเค ได้ได้ได้ ตามนั้นเพื่อน
อุ้ยเดี๋ยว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 อยู่ไหนวะ
โดนยิง อ้าวิ่ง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 ไอ้ปะไอ้เกียร์วิ่ง หาที่บังเกียร์วิ่ง
โอ้
ยิงมาจากไหนวะ
ข้างหน้า เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน หากำบัง ไอ้เหี้ย
เพื่อนข้างหน้าไอ้สัตว์ ศูนย์หมด
มันยังไม่ทันเห็นศัตรู
ไอ้เหี้ย cancel ไม่ได้ cancel ไม่ได้อย่าอย่ากู กูเกือบตายไอ้เหี้ย
ตำรวจ
คนหนึ่งกระสุนหมดคนหนึ่งกด revive แบบไม่เคลียร์ศัตรูโอเค สูงกว่านั้นเพื่อน เล็งสูงกว่านั้น
โดนไหม
ไม่โดน
เดี๋ยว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 
จรวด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 
อุ้ยมอต้า ดี ไอ้เหี้ย
หมดแล้วอ่ะเพื่อน
ไม่มีคนเติมกระสุนให้บอกเลยไม่มี support Smoke out เข้า
อืม
site อยู่ กูเข้ามาแล้วนะ mortar อุ้ย
ตกยังได้
กูอยู่ในบ้านนะเออ officer ตาย มันตายแล้วมันตายแล้วคนแล้วตาย site นี้ตายแล้ว จรวด
โอเคเฮียฮิวโอเค
เอ้ย
ปิวเลยสัตว์
กูดึงให้แล้ว
โอเค กูติดอยู่ในบ้านนะกูทำอะไรไม่ได้
กูวิ่งหนีระเบิดเดี๋ยว
เออ
มอต้าอยู่ไหน โอเค
นี้
ขอเข้าบ้านหน่อย
เออเออเข้ามาเข้ามาแต่เราต้องหาระเบิดไม่งั้นเราระเบิดมันไม่ได้
ครับ
เพื่อน
มึงทำอะไรอยู่ไอ้เกียร์มึงทำอะไรอยู่
<laughs>
เกียร์เออ เออเออ
มีคนพ่นไฟ มีคนพ่นไฟ
กูกูล้มเพื่อนกูล้มเพื่อนอย่าไปใกล้มันติดไฟเออ
เนี่ย เออ
สรุปยังไงคือกูต้องเป็น support ให้ใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็น support ให้แล้วกัน โอเคไหม
Officer ตาย เชื่อกูคานตามกูมาคานตามกูมา ใกล้ๆเรามีเพื่อนใกล้ๆเรามี
กูฝาก ฝากไปด้วย
มากินสเตล
เออ
โทษว่ะ
ไม่เป็นไร เกียร์มันดังแล้วยิงเลย
เออ หนึ่ง ไม่มีมุม ยิงยากจังโว้ย
โอเค ป้อมปืนตาย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ลูกซองนี่ว่ะ ไอ้เหี้ย โดนมันทุบ
หมอ
โดนมันทุบแป๊บนึง เก็บป้อมปืนกับ officer ก่อน ป้อมปืนก่อนก็ได้อ่ะ
อมปืนใช่ไหม
นี่เรียบร้อย ต้องอ้อมไอ้เหี้ยถ้าเจอป้อมปืนโอเค officer อยู่ข้างใน ภาวนาไป เอ้ย โอเค สวยมากเพื่อน
บินได้
<laughs> ไอ้เหี้ยลุมลุมขนาดนี้
<laughs> เหลือไอ้ค่ายสุดท้ายที่คือเราตีไม่เคยชนะไอ้เหี้ย
เราต้องฆ่ามัน
เดี๋ยวดูไอ้ปันมันกำลังเล็งไอ้ปันมันกำลังเล็งป้อมไอ้นี่อยู่
ถ้ากูเอาสไน
ไม่ถึงสูงกว่านั้นหน่อย มันรู้ละแต่ไม่เป็นไรสูงกว่านั้นหน่อย โอเคบึ้ม
แตกไอ้เหี้ยรถแตก
อันนั้นมันรถส่งคนอันนั้นมันรถส่งคนไม่ใช่รถจรวด ปันเห็นบ้านนี่อยู่รอบๆป้าทางขวามืออ่ะยิงทะลุไปเลย
ฮะ
ยิงถล่มบ้านรอบๆไปเลยมึงจะได้มีแนวยิงเพิ่ม ใช้ใช้ซากตึกให้เป็นประโยชน์
เพิ่มอยู่
มึงเป็นตัวล่อนะปันเดี๋ยวกูเข้าไปไก่เกียร์
เออ
มึงล้มไม่มีคนช่วยอะบอกไว้ก่อน
Officer มันเจ็บอยู่
แล้วกูไม่ล้มง่ายๆหรอก
เจ็บ Officer เจ็บอยู่
หามุมยิงอยู่ มีคนกำลังจะ rush มึงเกียร์เกียร์มันกำลังจะ
หมวกหลุด
rush มึง
เออ ก็ให้มันรัดกูมา
ตัวไฟกำลังมา ตัดมานี่อยู่
กูยิงอัพโตไฟ
มันไม่ตาย
ถ้าไม่ตายกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไฟไฟตายแล้วไฟตายแล้วเหลือไอ้ซอเหลือไอ้ซออีกตัว ไอ้ซอตาย เหลือไอ้ officer ข้างใน ตาย
ไอ้แขก
textbook พ่อดีต้องให้ปั่นอยู่ป้อมปืนเนี่ย เอาต้องไป extraction ด้วยเอายังไม่จบปะปั่น นะว่าแล้วแม่งต้องให้เรา hold the line กูว่าแล้วมาเติมตรงนี้ตรงนี้มี supply survive until extraction เอาละมึง มาแล้ว รถมา มีรถมา เอาตัวรอดสามนาที สู้ๆทุกคน มันยิงมาแล้ว
อ้าวเชี่ยไม่ได้มาจากข้างหลัง
มามาได้ทุกทิศทางมันมาได้ทุกทิศทาง ตั้งป้อมเลย ในบ้านมาแล้ว ไอ้ฟาร์มบ้านฟาร์ม เอ้ย
บ้านกูก็มา
โดนหลัง
เออ เข้าบ้านเลยถ้างี้ ยึดบ้านยึดบ้านแล้วหาหา choke point
อือ
smoke out ไอ้ลวกมีคน
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
ไม่คน
สองสองคน
กูลวก
เดี๋ยวอืม ไม่
เพื่อนข้างตรงกูไม่มีใครมาเลยเพื่อน ตรงกู
มันเข้าแต่บ้านกูดิไอ้เหี้ย
โอเคหนึ่งศูนย์มากันละ มาแล้วมันมาแล้ว มีหมอเติมเรื่อยๆไม่ต้องห่วง
ไอชิบหาย
มันเข้าบ้านมาแล้ว
มึง
รถมา
ไหน
ตรงกู ถอยมาแล้วนะ เฮ้ย
เออ
เข้าบ้านแล้วกู
บ้านนี้ไม่น่าดีนะ
ย้ายก่อน
ตาย
จรวด flare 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 บ้านไอ้เกียร์ อ้า หลังคากำลังพังเพื่อน
คนพ่นไฟ
โอ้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 
ไอ้เกียร์เกียร์เกียร์อย่าไฟเกียร์เกียร์ อ้า มันตายแล้ว โอ๊ย กูโดนจรวดกูเกือบตาย
เออรถถัง
เออฮะ
รถถัง
กูเองกูเอง
รถถังพวกเราสามคนเนี่ยนะโอเคมันตายแล้ว
กูเอง
ส่งรถถังมาฆ่าเราสามคนเนี่ยนะมึงเอาจริงดิ ไอ้เชี่ยเกียร์มึงจะเหวี่ยงโอ้ย ตายกันได้แล้ว มีรถมาเสียงรถมา
โอ้ยอย่าฆ่ากูเลยสัตว์
โอ้ยกูเสียโอ้โห
กูเอง
อีกนิดนึงไม่มีระเบิดแล้วกู
กูตาย
เฮีย
ประเด็นคือความเหี้ยคือรถถังพุ่ง
อ้า ปั่นอย่าพึ่งนะ โอเค
ไอ้
ไป
อุ้ยไป
มันตายแล้ว อ้า อ้า กูติดเพื่อน
ศพกู ไอ้ชุบยากชิบหายอ่ะ
อ้า หนีหนีหาผมไป
เรียบร้อย
เอ้าเรา success ได้ไงวะเราทิ้งเกียวไว้ตรงนั้นเนี่ยนะมันโดนรถถังทับตายอยู่แล้วเนี่ยนะ
เหี้ยชิบหาย
แล้ว
โอ้เพื่อนกูเจอมุมกำลังดีกูช่วยปั่นได้แล้วภาพตัดรถถังทิ่มตูดไอ้เหี้ย
เอ้ามีเครื่องบินด้วยเหรอ
มี air support แล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว air support ของฝั่งมันดีเหี้ยรออะไรล่ะ
มีรถถังในพื้นที่อ่ะ
โอ้โห
อ๋อโอเคขอ
โอ้ howitzer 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 ปืนใหญ่ howitzer
เปลี่ยน เปลี่ยน headgear ก่อน
Command want you to be the team to do it มึงแน่ใจแล้วเหรอ Command
Our infantry are counting on you. You need to take out the artillery batteries.
What the fuck โอ้โห แต่ละ site
โคตรไกล
ไม่แล้วดูดิ เราส่องจากนี้ได้เลยนะเว้ย
ต้องมี
site แรกอะเห็นปะ
ต้องต้องมี snipe
มันด่าน sniper เลยว่ะ
มันเปิดได้ snipe ได้พูดอย่างนี้ดีกว่าอุ้ยเหี้ย
อยากมีบ้างเลย snipe
ทำงานได้แล้วพวกมึงเนี่ย
ไม่มี
โต๊ะ
เอาแล้วมันมันภาระกูตรงไหนอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเป็นทหารหรืออะไรพูดเป็นชาการบอกว่า งานได้แล้วพวกมึง แล้วเราบอกว่าไม่ใช่งานกูที่ไหนแล้ว
เออ เฮ้ยตรงกู
ตาย
This is getting bad, soldier. Knock those batteries out. Our men are being eaten alive out there.
วิ่งติดไป
ข้างหน้าข้างหน้าเพียบ
อ่าฮะ กูอาโกร
ตาย เอ้ยเชี่ยมีคน
อู้อู้
เสียงจรวดเอ้ยเสียงไอ้นี่มัน alert
อุ้ยกูโดนรถถังอัด
มันโดนรถถังเหรอเชียละอ้า อุ้ยเชี่ย
มันอยู่ลงนานะตอนนี้
เยอะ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 อย่ามาน้องกูเยอะอย่ามา เอ้าแล้วมึงเดินผ่านกูทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้รถถัง
นั่นแหละ
กูจะตายกูจะตายกูรอดได้ไงเออ เหลือมึงไล่เกียร์ โอเคมีอีกมีอีกเสียงเสียงอยู่ใกล้มีอีก
มึงจะไม่ตาย เออกูเห็นใน minimap แล้ว
เดี๋ยว
ใครมัน เปิดประตูมัน
ย้ายยังไงไม่ตายย้ายยังไงไม่ตายเออเออเอ
มึงเห็นบ้าน
อ เออ
กูเดี๋ยวเดี๋ยวเราถังไอ้เหี้ย
แล้วศพกูไปไหนวะ
อู้ เดี๋ยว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 อย่าเยอะอย่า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 อู้ กูวิ่งตัดศพไปเมื่อกี้อุ้ยเชี่ย
มา
เออ what what the fuck
โปเตโต้
เออไอ้เหี้ย <laughs> กูจะไปหามึงถ้ามันยังเลิกทิ้งกูได้สักทีไอ้เหี้ยรถถังเนี่ย
เหี้ยเอออกไม่ได้ แล้วมันได้รถถังขับ
แป๊บนึงเพื่อน อู้อุ้ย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 
โอเคมันย้ายเป้าอยู่มันย้ายเป้าอยู่ไอ้ปันขึ้นมา
โอเค
มันย้ายมาเป้ากูเนี่ย
งานกูละ
วิ่งวิ่ง
นายเราอ่ะ ถอยก่อนละ
รถถัง
เกียร์มาจะหลบเกียร์
เรียบร้อย รถถังแตก
โอเค ทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้วะไอ้เหี้ยต้องโอเคเป็นมือปืนใหญ่แล้วเพื่อน
อันเซอร์กูหมดแล้ว มาไซโอเค
แล้วไซส์วางให้ละวางให้ละ
อะไรวะเนี่ย เรามาแค่สามคน
เออ โอเค งานก่อสร้าง
อีกแล้วเหรอ
เอองานก่อสร้าง
อ่ะพวกมึงสร้างกันให้เสร็จก่อนกูจะยังไม่เข้า
มาแล้วนะศัตรูมาแล้วนะ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้น้องกู
มีปืนเป้าสะอาด
มาหลุดเข้ามาคนหนึ่ง ตอยปั่นไอ้ปั่น
เดี๋ยวนะ อืม หลังคาเปิดไปดิเฮีย
ข้างหลังมีนะปั่น
ครับครับ
Keep pushing them back. Extraction's on the way.
ไม่มีมูจะให้ยามึงปั่น
เอาอยู่ไม่เป็นไร
Soldiers, open fire!
โอ้
ไอ้เชี่ย อ่ะรถถัง
มาแล้ว โอ้โห
ตรงนี้เอ้ย เต็มหน้ากูเลยโอ้ อย่านะมึง ตรงกูรถถังอยู่ตรงกู
Way now. Just keep fighting. Hold that area at all costs.
ถังใกล้ระเบิดแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียรถถังยิงกูไอ้สัตว์
ตะพังยัง
โอ้
ไอ้เหี้ย
อู้
วัดอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเดี๋ยวกูชุบปั่น
การหลังอยู่
ชุบปั่นอยู่
หลังมาด้วยระวัง
Enemy incoming! Open fire!
ไปข้างนอกเลยวะ
Smoke out
ครับ
Now's the time to throw everything you have at them.
ไอ้รถถังเวทีมันระเบิดอีกวะ
ไอ้เชี่ย
โอ้โห้
โอ บ้านพัง
โอ้โอเคไอ้เหี้ยกูย้ายบ้านก็ได้
ปั่นมึงต้องมึงต้องหามุมให้กูเพฮิว ไฟไฟ ไฟตายกูจะล้ม อีกนิดนึงกูจะล้ม เฮ้ยรถถัง
โอ้
ชิด
กูดาวตรงนี้
แป๊บตรงมึง
ในในบ้านในบ้านมีคน
ตรงมึงยากแป๊บนึงกูยังไปหามึงไม่ได้ยังไปหามึงไม่ได้
โอ้โห
ไอ้เชี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องหากู ไม่ต้องหากูหรอก
The enemy forces and
มึงโดนทิ้งอีกแล้ว
Once we've defeated them, there's sure
มันต้องมีคนล่อเป้าไงล่ะ
I have a new mission for you today, squad.
โหดี
พอเถอะครับลูกพี่
แต่งงาน เลน
Our sources in the region are warning of scattered enemy patrols.
เวอร์สี่สิบสาม
Keep your wits about you out there.
แล้วทำไมเราไปเข้าตีตอนพายุสายเข้าวะ
There's an extremely dangerous specialist unit somewhere in the area. They have the skills to massively disrupt our assault. You need to eliminate every last one of them. No survivors.
อุ้ยอุ้ยมีเสียงข้างหน้า
ข้างหน้าใช่เออเออ
อืม
ขวาเข้าซ้ายก่อนไหมเช็คซ้ายก่อนแล้วค่อยยิงไหม อ่ะปั่นยิงแล้วไปเลย
ชิบหาย เอ๊ะ ซ้ายขวา
เฮ้ยเยอะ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 ในฟอร์ดเยอะ
เออ
ยิงไปโดนโว้ย
เฮ้ย ตายละ
เดี๋ยวนะเรามีรถถึงสามคันเลยนะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยขับได้ เชี่ยเสียงแต่แม่ง ใครจะเป็นมือปืน
นั่งนั่งไปด้วยกันแล้วกันจะตายได้ตายหากันทุกคนไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ให้กูขับหน่อยเหรอ
เชื่อใจมึงหรือเชื่อไอ้กูเดียถามงี้ดีกว่า มึงเห็นเนินข้างหน้านั่นไหม
Here we are, soldier. Watch out for these elite soldiers. They are not to be taken lightly.
Surprise motherfucker
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไปก่อนไรสัตว์
ตายแน่นอนกูลงดีกว่า
Soldier down. Bloody will do something.
เข้าใจไหมกูเป็นคนที่อยู่ข้างหลังแล้วป้อมปืนเมื่อกี้
เออ
เรียนอยู่สามคนมาคิดว่ามันจะยิงใครก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมันยิงตูดกูไอ้เหี้ย
พายุทรายหมดแล้วเพื่อนเอาควันกูไปกินแทนละกัน
ไปเนอะ
เดี๋ยวดอง
ได้ยาครบนะเพื่อนอ่ะ เอามาโดนน้ำมันไฟน้ำมันหมู <laughs> มันโดนน้ำมันหมู เหลืออีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนวะเพื่อน Objective บอกว่าเหลืออีกตัวหนึ่งเออเออ มาตะโกนเรียก killer อยู่เพื่อนอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นปันเอามัน
You made me damn proud,
คือมึงมึงเอาตัวกูเข้าไปอยู่ข้างในวงล้อมไม่ได้กูเป็นสไนไอ้ห่า
<laughs> คือเลยเนินมาเสร็จปุ๊บกูบอกได้คำเดียวไม่ทันแล้วเพื่อน เฮ้ยรถอีกแล้วอ่ะเพื่อน
กูไม่ขึ้นได้
อ้าวเพื่อนอ่า
เฮ้ยเครื่องบินมา ไม่น่าใช่ของเราแต่ไม่เป็นไร มันยังไม่ทำอะไร
กูไม่ไปกับมึงหรอก
ไปเกียร์กูขึ้นคันมึงเลย
งั้นกูไปกันนะ
ไม่ไปกับมึงหรอก
โอ้โห โคตรเปิดพื้นที่โคตรเปิดเลยเพื่อน
อีกกี่เมตรอะ
เอารถเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยมีปืนไอ้นี่มันมีปืน เอ เอ ตรงนี้
ฝากซ่อมปืน เอ เอ เผื่อกูด้วยแล้วกัน
อ่ะ
ว่าจะมีเครื่องบินมาใช่ไหม
ใช่ดูแนวแล้วน่าจะมีเครื่องบินมาด้วย
กูรถก็ได้
สามสองหนึ่งมา
You have an enemy aircraft coming your way.
อ่ะเครื่องบินมาเข้าเข้าป้อมเลยเข้าป้อมเลย
About coming any closer.
เดี๋ยวตรงกูมีฐานราบ
Enemy forces approaching. Get ready.
โอเอเอยิงคนได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ดึงลงมา ตรงกูเยอะ เครื่องบินมาแล้วเพื่อน ตรงกู
ไหนวะ
เครื่องบินมาตรงกู
แตก
สู้ๆเพื่อน
เครื่องบินมาแล้วบอกด้วย
เอ้ยเพื่อนลวก
แล้ว กูโดนวอลแบน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป smoke out ขึ้นมา เครื่องบินมา เอายาไป
โอเค
frag out
แตก เครื่องบินแตก
สารราบชาร์จเราอยู่ ไอ้เหี้ยอืมเอายาไป ข้างมึง
เครื่องบินมากูยิงกูต้องยิงเครื่องบินก่อน
เอาเลยไอ้เหี้ย เอายาไป ทหารราบล้อมมึงอยู่
ใช่ ก็ฝากด้วยแล้วกัน
กันนี้อยู่ปั่นดูแลตัวเองเอายาไป
ครับ
หลังรถหลังซากรถ
ครับ
ตายเครื่องบินมา เอายาไป
ขึ้นป้อมปั๊บ
เออ ข้างหน้าฐานราบ
เครื่องบินแตก
ฐานราบตายมีเพิ่ม ล้อมเราอยู่ ปัน
โอ้ยเหี้ยปิว
สโมกเอา
Keep fighting! Don't you dare die
ดิม
We're almost there!
ไปไหลกูยังมีอีกอันนึง
บินมาอีกครับ
เครื่องบินมา เชี่ย กูจะไม่ไหวแล้วเพื่อนกูจะไม่ไหวแล้วเพื่อนฐานราบเยอะมาก
โอ้โห
ซ้ายซ้ายไอ้ปั่นหลังมึง
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย ขึ้นมา เออเครื่องบินไปเลยโอ้ยเชี่ยชิบหายละ เกียร์
โอ้เชียด
โอเคเกียร์อีกแล้ว
เดี๋ยวนะเฮียวิวิสุดท้ายก็ไม่รอดเหรอ
เออ เกียร์อีกแล้ว You are the hero of the free world นะเกียร์
เฮียจริงฮีโร่ดิสัตว์รอเฮียอะไรอะไรกูยิงเครื่องบินแตกไปตั้งกี่ลำแล้ว